ออกเดินทางไปตามหาน้ำตกลับๆที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ในอำเภอไทรโยค จังหวัด Kanchanaburi กันค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพิเศษหน่อยเราเดินทางมากับ New Yamaha XMAX Connected สองพันยี่สิบสี่ นะครับเช็คสภาพรถทุกครั้งก่อนออกเดินทาง แล้วนี่เวลาขี่ก็เช็คสภาพอากาศได้ด้วย เหมาะกับสาย touring แบบผมเลยครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ว่าน้ำตกลับๆที่เราพูดถึงเนี่ย เป็นยังไง ไปดูพร้อมกัน
เนื่องจากน้ำตกแห่งนี้นะคะ ไม่มีพิกัดอยู่ในแผนที่ เราจึงปักหมุดการเดินทางไปที่ลานกางเต็นท์ฐานทองบ้านท่าทุ่งนาอำเภอ
บ้าน อำเภอ
saiyok เชื่อมต่อกับมือถือผ่านแอป
ค่ะ Garmin Street Cross แอปฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
พิกัดแรกเราแวะมาถ่ายรูปเล่นกันที่สะพานแขวนบ้านหาดงิ้วค่ะ เส้นทางก็จะเป็นโค้งชันแต่มั่นใจได้ มีโช้คหน้าแบบสปอร์ต telescopic มั่นใจได้เวลาเข้าโค้ง เครื่องยนต์ สามร้อยซีซี ขับขึ้นเขาลงเขากำลังเหลือๆสะพานแขวนบ้านหาดงิ้วนะคะ เป็นสะพานแขวนข้ามแม่น้ำแควน้อย ตอนขับขึ้นไปเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ลุ้นมากค่ะทุกคน และถ้าเป็นช่วงน้ำลดเราก็สามารถลงไปถ่ายรูปด้านล่าง ชมความสวยงามของสะพานแขวนและวัดหาดงิ้วได้อีกด้วยค่ะ เดินทางไปกันต่อขับไปอีกไม่ไกลนะคะ สังเกตทางเข้าเนี่ยจะเจอป้ายที่เขียนว่าน้ำตกตาดสะเดาแบบนี้เลยค่ะ ทางเข้าก็จะเป็นดินแดงระยะทางประมาณ สามร้อย เมตร แล้วเวลาเจอถนนลื่นๆ หรือทางเละๆ ก็จะมีระบบ traction control กันล้อสะบัดล้อฟรีที่มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งสองล้อ ไม่ว่าจะเจอถนนแบบไหนก็เอาอยู่ค่ะ ถึงทางเข้าน้ำตกแล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่เก็บของเพราะใต้เบาะกว้างมาก ใส่หมวกกันน็อกได้สองใบเหลือๆ สายแบกสัมภาระเยอะแบบเรา ถูกใจมากค่ะ เดินตามลูกศรเข้ามาไม่ไกล เราก็มาเจอกับน้ำตกตาดสะเดาแล้วค่ะ เป็นน้ำตกที่มีแค่ช่วงหน้าฝนจริงๆ และบรรยากาศก็ดีมาก อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสจะหมดหน้าฝนนี้นะคะ ปิดท้ายความประทับใจกับเจ้า New Yamaha XMAX Connected สองพันยี่สิบสี่ ที่หาดหินพุทองนะคะ ที่นี่เนี่ยเวลาน้ำลดมีชายหาดหินที่สวยมาก
จะมี
ก็ต้องขับรถลงไปเก็บภาพสวยๆ จบทริประยะทาง สองร้อยห้าสิบ กว่าโล สาย touring แบบเราบอกเลยว่า ยังคงประทับใจสุดๆ และยกให้
สุด
New Yamaha XMAX Connected สองพันยี่สิบสี่ เป็นรถที่ขับสนุกซ้อนก็นั่งสบาย
สี่ คน
ตัวรถดีไซน์สวยงามทันสมัย ไฟหน้าไฟท้ายแบบ X Motive Full แอล อี ดี ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล
ดี
ก็ประหยัดน้ำมันสุดๆไปเลยค่ะ